ค่าเงินสักเล็กน้อยนะครับ อ่ะก็ลืมผมขอประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่เคยซื้อข้อมูล ย้อนหลังผมไปพร้อมกลยุทธ์นะครับแล้วท่านไม่มีเวลาปริ้น เป็นในรูปของเอกสารนะครับเพราะผมส่งให้ท่านไปมันเป็น ไฟล์ PDF นะครับ แต่ก็มีหลายคนที่ต้องการเอกสาร เช่นถ้าหากว่าใครที่ต้องการเอกสารนะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารคือ มันจะเป็นราคา VIP เนาะให้กับท่านสำหรับคนคือต้องย้ำกันว่าสำหรับคนที่เคยซื้อไปก่อนหน้าแล้วครับ ที่ผมส่งลิงก์ให้แต่ท่านไม่มีเวลาในการที่ไปปริ้นเป็นเอกสารนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ติดต่อผมมาได้นะครับ ไลน์เดิมนั่นแหละ ที่คุณทักผมมานั่นแหละ ก็คือสำหรับคนไม่มีเวลาจริงแต่ถ้าใครที่ปริ้นเองได้ไม่ต้องมาซื้อนะครับเพราะว่าเปลืองเงินท่านเปล่าๆนะครับ ท่านปริ้นเองได้ไปให้ร้านปริ้นก็ได้ครับจะง่ายกว่าเยอะนะครับ นี่ผมก็จะทำให้สำหรับคนที่ไม่มีเวลา เช่นทำงานอะไรไปบ้างแล้วก็คนเฒ่าคนแก่บ้างก็คือถ้าได้ในรูปของเอกสารไป ก็จะดีมากนะครับ อ่ะผมมาคุยเรื่องของค่าเงินนะครับค่าเงินช่วงนี้มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ เยอะมากเลยว่า เงินมันจะเป็นยังไงนะครับผมจะบอกท่านเลยว่า วันนี้ถ้าโควิดแก้ไม่ได้ครับ เงินจะอ่อนค่าลงไป ผมบอกได้คำเดียวเลย มีลูกศิษย์ผมหลายคนที่เรียนคอร์สมาถามผมว่า ถ้าแก้ปัญหาโควิดไม่ได้เงินจะร่วงต่อไปนะครับเพราะว่าโควิดคือเศรษฐกิจคือการเงินคืออะไรถ้าแก้ไม่ได้ไม่มีการฉีดวัคซีนให้คนในประเทศเนี่ย คุณเคยดูเงินนะครับเงินมันจะร่วง วันนี้ US มีคน ทำนายแล้วว่าจะ 34 ครับตอนนี้มันก็ใกล้ความจริงแล้ววันนี้ 33.39 ยูโรฟรังก์สวิสคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ คุณมาดูครับวันนี้เงินขึ้นหมดทุกตัวนะครับ ขึ้นหมดทุกตัวอย่างที่ผมเคยเรียนในคลิปก่อนนะครับว่า วันนี้ ดูเหมือนว่าคุณจะฟังข่าวร้ายๆอะไรร้ายๆโอ้ยเศรษฐกิจแย่แต่คุณไปดูร้านแลกเงินนะครับ โอ้โหคุณจะเห็นเลยว่า ไม่ได้แย่ที่คุณคิดนะครับ ข่าวบางที ต้องการเรียกร้องความสนใจต้องการให้คนมาดูครับ แต่ความเป็นจริงร้านแลกเงินคุณไปดูนะครับสากลที่เชียงใหม่ หรือไม่ซุปเปอร์ริชที่ลำปางเนี่ย คนเข้าไปซื้อเงินกันกระหน่ำนะครับแม้แต่ซุปเปอร์ริชที่สำนักงานใหญ่หรือว่าที่ วิภาวดีนะครับ โอ้โห บอกให้ demand มันเยอะนะครับเพราะว่า คนมันเห็นโอกาสนะครับผมบอกให้ คนมันเห็นโอกาสถ้าวันนี้ใครที่จด จดอัตราแลกเปลี่ยนช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาคุณรู้ว่ามันจะเป็นโอกาสทองนะครับ เป็นโอกาสทอง ซื้อยังไงก็ไม่ขาดทุน แต่ถ้าช่วงก่อนนี่ไม่แน่ แต่ 3-4 เดือนที่ผ่านมา ถ้าใครที่ซื้อข้อมูลไปบอกเลยว่าไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนแม้แต่คุณซื้อ US หรือว่าอะไร 31 อะไรวันนี้คุณก็เห็นแล้วว่ามันขึ้นมา 33 นะครับ แม้แต่ยูโรวันนี้จะทะลุ 40 แล้วนะครับบอกให้ ยูโรจะทะลุ 40 แล้ว มีหลายคนซื้อเดี๋ยว34 35 คุณคิดดูว่ามันจะเท่าไหร่ในช่วงเวลาแค่ไม่กี่เดือนเองนะครับ ฉะนั้น ผมก็อยากบอกท่านว่า วันนี้ สถานการณ์ที่มันดู เหมือนจะเลวร้ายดูเหมือนว่าอะไรเราฟังสื่ออะไรเยอะแต่ ท่ามกลางวิกฤตก็จะมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่นะครับ หลายคนที่ไปแลกเงินผมก็ขอให้ทุกท่านได้ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับเซฟตัวเองให้ดีนะครับ ในการไปซื้อเงินเพราะว่า มันก็มีคนที่เยอะในการที่ไปแลกเงินนะครับ เยอะนะครับผมบอกให้ และอีกอย่างคือ เงินมันก็มีขาดบ้างถ้าต้องโทรจองนะครับผมบอกให้ช่วงนี้ เงินมันขาดนะครับบางทีที่เชียงใหม่นี่ลูกศิษย์ผมไปซื้อยังไม่มีนะครับบางที ต้องโทรจองนะครับ ต้องโทรจองนะครับเพราะว่า demand กับ supply มันไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับอ่ะย้ำอีกทีครับวันนี้ใครต้องการในรูปแบบเอกสารสำหรับคนที่ซื้อข้อมูลผมไปล่วงหน้าแล้วไม่มีเวลาปริ้น วันสุดท้ายใครที่ซื้อไปแล้วปริ้นเองได้อะไรไม่ต้องมาซื้อครับเปลืองเงินเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรวยเกินไปนะก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ